ครับ กิจกรรมของวันนี้ครับผมก็จะมาทำการทดลองนะครับ ต้มน้ำกระท่อมนะฮะเอาไว้ กินเองครับอันนี้จะเป็นใบกระท่อมที่ เราเก็บจากต้นที่เราปลูกไว้หลังบ้านนะครับที่วัตถุดิบหลักของเรานะครับ ผมก็จะเริ่มการเนี่ย ทำความสะอาดเขาก่อน ใส่จุ่มน้ำไปฮะทำความสะอาดเขาก่อนครับ เดี๋ยวเราก็ จะรูดก้านเขาออก นะครับผม ตอนนั้นที่ผมเก็บมาที่แรกผมก็ล้างไว้นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะล้างอีกรอบหนึ่งนะ กันพวกเศษแมลงนะครับผม เศษแมลงที่ติดมากับใบนะครับ เศษฝุ่นเศษแมลงครับเอาออกครับผม จุ่มน้ำล้างครับผม เดี๋ยวเราก็ จะรูดใบนะครับเอาก้านออก หลังจากที่เรานั้นได้รูดนะฮะเอาแต่ใบไว้นะครับผมแล้วก็ ล้างใบเขาออกเอาก้านออกแล้วครับขั้นตอนต่อไปคือเดี๋ยวเราจะ เทน้ำนะฮะเทน้ำเพื่อจะยีใบเขานะฮะ ให้ คัดเอาตัว น้ำในใบออกมาครับผมแล้วก็ส่วนกากเราก็จะคัดออกทิ้งไปนะครับ เติมน้ำเข้าไปครับผม เอาแค่พอชุ่มๆฮะ น่าจะใส่หมดขวดได้ โอเค หมดไปเลย ใส่ไปในขวดครับผมเราก็จะยีใบครับผม โอเค ยีให้เหมือนใบย่านางนะ คั้นเอาน้ำเขาออกมาเดี๋ยวเอากากกองทิ้ง ยีใบยีใบยีใบออกโอ้เริ่มเขียวแล้วเนี่ย เขียวเหมือนกันนี่ทำมาเล่นไป ยีใบเดี๋ยวเรามาคัดกากออกทีหลัง ชา น้ำชาใบกระท่อม น้ำชาใบกระท่อม เอาละเราจะได้แล้วแหละโอเค หลังจากที่เรายีใบแล้วครับผมก็คิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะคัดเอา กาก ออกนะครับ กากใบของเขาออกครับผมคั้นออกไปเลย เหมือนใบย่านางนะครับคั้นเหมือนใบย่านางเลย เอากากเขาออกไป แล้วก็จะเอา กระชอนมากรองเอากากออกครับให้เหลือแต่น้ำคั้นใบสดๆเนี่ย เอาไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะกรองนะฮะเอาน้ำอย่างเดียวเอาไว้ครับแล้วก็ กรองแยกกากเล็กๆฮะที่ กากใบที่เรายีฮะเอาออกครับผม ใส่ กระชอนกรองครับผม กากเล็กๆเขาก็จะติดอยู่ที่กระชอนเรา โอเคเดี๋ยวผมจะลองกรองสัก 2-3 รอบนะฮะ กากเล็กๆเขาก็จะติดอยู่ที่กระชอนครับผม เราก็จะได้น้ำตัวนี้เอาไปต้มนะครับ แล้วก็ เทนะฮะคัดแยกกากออกแล้วครับผมนี่เดี๋ยวเราก็จะได้เป็นเฉพาะ น้ำใบที่เรายีไว้ครับเดี๋ยวเราก็จะเอาน้ำอันนี้ไปต้มกันครับผมไปครับปิดแก๊สแล้วก็ เริ่มกระบวนการนะฮะต้มได้เลยครับผมน้ำ เหมือนน้ำชาเลยครับผมสี น้ำใบกระท่อมนะฮะสีเหมือนน้ำชาเลยนะครับ เขาก็เริ่มเดือดครับเราก็เบาแก๊สนิดนึงเบาแก๊สหน่อย เบาแก๊สนิดนึงครับผมเริ่มเดือดแล้วครับ เริ่มเดือดแล้วนะครับผมนี่เริ่มเดือดแล้วครับน้ำ กระท่อมครับ ก็ไปลองชิมน้ำดูครับเพราะว่าผมลองชิมตอนที่ ยังไม่ได้ต้มนะครับน้ำก็จะมีกลิ่นเขียวๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเราต้ม กลิ่น เขียวๆนั้น ถ้าสุกแล้วเนี่ยรสชาติจะเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวเราก็ จะค่อยๆเอา เนี่ย ช้อนค่อยช้อนนะ ช้อนเอาฟองออกครับผม นะครับ สีเขาเหมือนน้ำชาเลยครับเนี่ย สีน้ำกระท่อมนะฮะเหมือนน้ำชาเลยก็จะเรียกว่าเป็น น้ำชาใบกระท่อมก็ได้นะครับผม เอาละครับผมขั้นตอนต่อไปครับก็จะเติม น้ำอัดลมนะครับผม ลงไปเลยนะครับผม เพื่อเพิ่มรสชาตินะฮะเราทำให้น้ำชากระท่อมเรานั้นมีรสชาติแล้วก็น่าจะเป็นรสชาติที่ เรานั้น ทานได้ง่ายขึ้นนะฮะ เมื่อกี้ลองชิมดูแล้วครับน้ำก็ อาการกลิ่นแบบเขียวๆนั่นก็หายไปนะครับ แสดงว่าเราได้ต้มน้ำใบกระท่อมที่เราคั้นนั้นสุกแล้วนะครับ นี่เราก็เติมนะฮะน้ำอัดลมลงไปครับ เพื่อเพิ่มรสชาติมากน้อยนะฮะแล้วแต่ชอบเลยครับผม เพื่อที่เราจะเพิ่มรสชาตินะฮะเดี๋ยวเราก็ ต้มเขาอีกรอบหนึ่งฮะ เร่งไฟอีกรอบหนึ่งให้สุกแล้วก็ คอยนะฮะ ตักเอาฟองออกครับผม ตักเอาฟองพวกนี้ออกครับ ก็เดี๋ยว คิดว่าเดี๋ยวเราก็จะได้ชิมกันแล้วครับ น้ำชานะฮะใบกระท่อมนะฮะที่เราปลูกไว้เองนะครับผม รสชาตินะฮะจะออกเป็นยังไงนะครับผมก็ ฝากติดตามมาด้วยครับผม ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม น้ำกระท่อมนะฮะที่เราเก็บใบมาต้มนะครับ นี่ฮะสีสันเขาก็เหมือนน้ำชาดีๆนี่เองครับผมเดี๋ยวผมจะลองชิมนะ ลองชิมดูก่อนนะครับผม ออกนะครับร้อนครับเดี๋ยวปากพองฮะ ก็รสชาติก็มีน้ำอัดลมมาผสมครับก็ทำให้เรานั้น ทาน เขาได้ง่ายขึ้นนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมก็ปล่อยไว้ให้เขาได้พักตัวครับเย็นก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามากรอกใส่ขวดแช่ไว้ในตู้เย็นเอาไว้ทานกันนะครับผมก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับ น้ำชานะฮะหรือว่าน้ำท่อมต้มนะฮะ เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยแล้ว